วันจันทร์ที่ผ่านมาพี่รีและทีมงานก็ได้มาฟังเรื่องคริปโตกันนะคะ ที่ฟิลคลับของบริษัทเวลกลาวค่ะ มีนักลงทุนที่เป็นลูกค้าของบริษัทเข้ามาร่วมรับฟังด้วยค่ะ วันนี้มีการพูดถึงโอกาสของการลงทุนใน Bitcoin นะคะ เพราะว่าทุก 4 ปีจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Bitcoin Halving ค่ะ Bitcoin Halving เกิดจากชุดคำสั่งที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้านะคะว่าในทุกๆ 4 ปี รางวัลจากการขุด Bitcoin จะลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะทำให้ปริมาณของ Bitcoin ที่ออกมามีจำนวนที่ลดลงนะคะ การที่ของมีน้อยลงแต่คนยังมีความต้องการอยู่ ก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาของ Bitcoin ถูกผลักดันขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นค่ะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ ประมาณ 200 วันเองนะคะ ที่เราจะเห็นปริมาณของ Bitcoin ที่จะลดลงค่ะ ในขณะเดียวกันการถือครอง Bitcoin ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างจากสงครามรัสเซียยูเครนไงคะ ที่ทางรัสเซียไม่สามารถที่จะใช้ระบบ SWIFT ได้นะคะ ก็ต้องมีการชำระค่าสินค้าต่างๆให้รัสเซียโดยใช้ทองหรือว่าใช้ Bitcoin ค่ะ เงินทุนสำรองก็สามารถถือในรูปแบบ Bitcoin ได้เช่นเดียวกันนะคะ และกองทุนยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะคะ ก็มีแผนที่จะออกกองทุน ETF ที่ถือครอง Bitcoin ค่ะ โอกาสก็ย่อมมากับความเสี่ยงนะคะสำหรับคนที่อยากจะหาโอกาสของการลงทุน ก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีค่ะ ใครอยากหาโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะคะ และเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นเป็นไปตามคาดหมายหรือไม่ค่ะ หลังจากที่ฟังเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ได้เวลาสนุกสนานกันแล้วค่ะ สถานที่ตั้งของฟิลคลับก็อยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามนะคะ ตรงนี้ก็มีความสวยงามมากๆนะคะ ในเวลายามค่ำคืนค่ะ พวกเราก็ลงเรือยอชต์กันนะคะ ไปชมความสวยงามของ ริมสองฝั่งเจ้าพระยาค่ะ อากาศเย็นสบายๆนะคะ เราก็จะเห็นความสวยงามของสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ พระปรางวัดอรุณแล้วก็สะพานที่สวยงามมากๆเลยค่ะ การลงทุนก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของทุกๆคนนะคะ ตรงนี้มีดนตรีขับกล่อมไปตลอดทางด้วยค่ะ การมีเงินก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระ และมีความเพลิดเพลินในสิ่งที่เราต้องการได้ คุณว่าจริงหรือเปล่าคะ?